กัดใกล้ๆจะยกอยู่แล้วครับ นี่ครับ เป็นกระดี่จัดเต็มนะครับ สีเหลืองสีทองครับ กับปลาช่อนไซส์ตัวขาวๆนะครับ ยกขึ้นมาปากฉีกเลยครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะอยู่ข้างเครื่องรีดน้ำ มันเป็นคูน้ำอะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับกระดี่จัดเต็ม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ